ทุบครับผมนี่โตชิบ้า หอพัดลมเก่า นะครับ ทีนี้ ลองกดสวิตช์ดูนะ หมุนนะครับ แต่เบอร์2ไม่หมุน กดยาก ตัวนี้น่าจะเป็นสวิตช์น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ความแรงยังได้อยู่ ใบแกว่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมันสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ถอดปลั๊กกันครับผม แล้วก็ปาดอันนี้ล็อกด้วยเทปพาย โอ้ สองอย่างนะครับตัวล็อกไม่มี แล้วก็ใบแตกเรียบร้อยนะครับใบเล็ก นี่เป็นใบ10น่าจะเป็นพัดลม16 นิ้วเนาะแต่ไม่แตกก็ไม่รู้นะ ติดอะไร นี่ใบแตกนะเพื่อน <coughs> ถ้าใบแตกนี้เรา แก้ไข ตัดให้มันเท่ากันนะครับนี่ตัดอย่างนี้นะ แกนไม่ติด แต่หนืดนิดนึงนะครับ แกนไม่ติดนะแต่หนืด มันเครื่องน้ำมันจักรน้ำมันโซเล็กได้หมดเลยครับผม จอดที่แกนนะครับ เขย่าเขย่านี่ครับมันก็จะลื่น เทคนิคง่ายๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาแก้ไขกันตรงนี้กัน แก้ไขที่ข้างล่างกันนะครับ ตัวนี้ เป็นพัดลม เก่ารุ่นสมัยโบราณนะครับซึ่ง หลายคนก็หาอยู่นะ ว่าเอาไปใช้ดีขดลวดมันดีนะเพื่อนนะ ขดลวดมันนี่สุดยอดเลย ไม่ค่อยร้อนนะครับแล้วก็แกนไม่ค่อยสึกหรอ ตัวนี้ซื้อจากร้านของเก่า50 บาทนะครับ ก็เอามาซ่อมขายเอามาซ่อมใช้เอง แต่ว่าทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้จะเป็น ตัวนี้ล็อกไว้ตัวนี้น็อตไม่เหมือนเพื่อนนะ ต้องเก็บน็อตไว้ให้ดีนะเพราะน็อตใหญ่ ฐานของเขานี่จะแข็งแรงมากนะครับเป็นพลาสติกที่เหนียวทน นะครับ พอเราเอาออกมาอย่างนี้ก็จะเห็นแบบนี้นะ ใช้แปรงทาสีนะครับปัด แปรงสีฟันก็ได้นะครับ เมื่อกี้เรากดแล้วมันติดมั่งไม่ติดมั่งเนาะ แสดงว่าขี้ฝุ่นมันเกาะเฉยๆนะครับตัวนี้ เทคนิคนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะคลิปที่แล้วคนก็ดูเยอะเหมือนกันนะ วิธีการซ่อมสวิตช์ที่สกปรก ง่ายๆนะครับเราก็ เอา น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับในห้องน้ำเรานั่นแหละมาสัก 2-3 หยด 2-3 หยดพอนะครับ หยดเข้าไป นี่พอเขียวๆนี่อันนี้10 กว่าหยดแล้วนะเลย เสร็จแล้วก็มันจะเป็น นี่นะ มันจะเป็นจุดสัมผัสแบบนี้นะนี่นะ เราก็เอาน้ำยาห้องน้ำนี่ เข้าไป ถูเลยครับนี่ถูนี่นะ นี่เขาจะเงาทันตาเห็นเลยครับนี่อันนี้คือตรงนี้คือถูแล้วนะ นี่ตรงนี้ยังไม่ถูนี่ตรงนี้ยังไม่ถูเราก็ลองถู ดูนะครับมันจะ นี่ครับ เงาทันตาเห็นเลยครับผม นี่ครับ รู้สึกว่าเบอร์หนึ่งนี่จะไม่ค่อยสัมผัสนะ เพราะว่ามันออกมาริมๆแล้วนี่ น่าจะหักหรือเปล่า ไม่น่าหักนะน่าจะเอียง อ๋อ เบอร์หนึ่งโดนซ่อมมาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เปิด2เบอร์ก็ได้นะ นี่ครับ แล้วก็เช็ดให้สะอาดเรียบร้อย แค่นี้เองครับผม เทคนิคการซ่อมสวิตช์ที่กดยากนะครับใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ถูเลยนะครับถูเลย ที่เหลือแล้วก็เช็ด ทำความสะอาดที่เหลือนะครับโอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมข้างๆด้วยนะครับข้างๆแบบนี้บางทีมันก็จะ กดแล้วมันฟิตนะครับมันมีผงข้างๆนี้นะเป็นขยะอย่างนี้ถ้ากดแล้วมันฟิตเราก็ สำลีชุบน้ำหรือชุบอะไรก็ได้นะเช็ดออก ข้างๆนะนี่เป็นขอบๆอย่างนี้นะ บางทีมันฟิตตรงนี้ เสร็จแล้วครับแค่นี้เดี๋ยวเรากดดูว่ามันกดง่ายไหม กดเบอร์หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวกดแล้วก็เสียบปลั๊กครับเสียบปลั๊กแล้วก็ถอดปลั๊กเสียบปลั๊กก็ถอดปลั๊กประมาณ3รอบนะ ปึ๊บ ปึ๊บไปดูที่แกนนะครับ นี่แกนหมุนแล้วนะครับ ถอดปลั๊กครับ ทำไมผมต้องเน้นให้ถอดปลั๊ก ช่างที่เข้ามาซ่อมใหม่ๆอาจจะลืม กดเบอร์2ครับ นี่เบอร์2เสียบปลั๊กครับ หมุนแล้วครับผมหมุนง่ายมากนี่ครับถอดปลั๊กครับผม กดเบอร์3ครับ เสียบปลั๊กครับ นี่ครับ ถอดครับโอเคครับสำหรับปุ่มก็เสร็จแค่นี้นะครับผมวิธีการ ซ่อมปุ่มนะครับที่กดยากนะครับกดแล้วไม่ค่อยจะหมุนนะครับกดหมุนมั่งไม่หมุนมั่งก็ น้ำยาล้างน้ำครับผมสำลีก็คือ หรือว่าใช้ คัปเตอร์บัตนะครับชุบแล้วก็ทำการเช็ดล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับผมก็ สามารถที่จะใช้งานได้ต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของใบต่อนะครับ
ลองกดสวิตช์ดูครับผมนี่ครับหมุนเรียบร้อย เบอร์2ครับเบอร์2ก็หมุนเรียบร้อยครับเบอร์3ครับเบอร์3แรงเลยครับผม โอเคมีเสียงแรงนึงเพราะว่าใบยังไม่ได้ล็อกนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนที่ซ่อมพัดลมที่ว่าปุ่ม มันกดไม่ได้นะมันค้างหรือว่ากดลงไปแล้วแต่มันไม่ติด ลองมา test ดูที่ปุ่มนะครับง่ายๆเลยนะครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะมาฝากเพื่อนช่างหรือท่านที่กำลังจะหัดฝึกซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ลองดูคลิปนี้นะครับเผื่อมีแนวทางที่จะไปนำซ่อม ของตัวเองและก็ มีแนวทางที่จะ นำไป รับซ่อมพัดลมนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ เกษตรอีสานนะครับ แล้วก็ กดถูกใจไว้นะครับ เพื่อผมซ่อมพัดลม ตัวไหนที่ เพื่อนๆมีปัญหาผมจะได้ซ่อมได้นะครับผม วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ